No fear, I'm standing right here, eyes peer with my mind clear, never look rear, only up, never down, off the ground till I'm found, hear the sound, listen to me now, as the beat pounds, every ounce of my effort pouring out, so you never have a doubt, do you like?
ก็สวัสดีด้วยนะครับมาพบกับผมนะครับ ว าย แอล Racing นะครับผม อ่า ตอนนี้เราอยู่กับที่ซากุระนะฮะ อยู่กับรถ R สาม นะครับ ของใครก็ไม่รู้นะครับ แม่งถีบสดีมอ อ่าตอนนี้เราก็เจอเจ้าของนะครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
เออโคตรจะเสร็จ
เอสเค อ่าแล้วนี่ชื่ออะไรครับ คนข้างๆครับ
ชื่ออะไร
ชิปพรครับผมมังกร
ปอน
นอนแค่ไหนก็นอนได้แต่ขออย่านอนใกล้คนหลายใจก็พอ
ปอน
เชียบ
ครับเพื่อนโทษครับเพื่อนไม่เต็มครับเพื่อนไม่เต็มครับโทษทางรายการนะครับ
อ่า อ๋อครับ
วันนี้
เก็บไว้ให้กูด้วยนะมึง
วันนี้
กูเอาไปมึงตอรี่เล่น
วันนี้คุณมาทำอะไร
มึงมาทำอะไร
มาถ่ายคลิปคุณเหรอครับ
เอาแล้วมามาถ่ายมามาถ่ายอะไรกูอะมาถ่ายอะไรกู
อ๋อ ถ่ายคลิปรีวิวตรงช่อง YouTube ครับผม
อ๋อ มึงไหน ขอผมยังถ่ายอ่ะ
ขอแล้วครับ
อ๋อขอแล้วนะ
แต่งงานกันนะ
รูปหลุดไอ้ปอนปะวะ
เออ มามามา
เออเออ
มาต่อกันนะครับว่า
อ่าครับครับ
อ่า เราไม่เจอกันนานนะคลิปผม
ไอ้เหี้ยนี่มึงเลิกมือบอลเนี่ย มึงอยู่ซื่อๆได้เป็นนะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ calm down man
โอเค my bro
เอาตอนนี้นะครับ เรามาต่อกันดีกว่าครับคลิปพี่นี่โอ้โหโคตรดังครับ
ครับผม
สามพันวิวอัพนะฮะโอ้โห
อ๋อ มันดังเปิดลำโพงสุดเลยเด้
คนไม่ค่อยดูครับ คนไปดูคลิปอื่นแทนนะฮะ ไปดีกว่า
อ่าเร็วเร็วเร็ว
อ๋อ ตอนนี้นะฮะ เราก็อยู่กับคุณ all star poom นะครับอ่า
ครับผมสวัสดีครับ
นะครับครับ วันนี้มาเล่าประวัติของคุณดีกว่าครับ แล้วกว่าจะมาเป็นภูมิอาสามนี่ต้องผ่านอะไรมาเยอะมากนะฮะ
ต้องผ่านมากี่ปีครับผมถึงจะมาผ่านมาเป็น all star poom ได้
อ๋อก็อันดับแรกนะฮะ
อ่า
ผ่านบ้านก่อนมาครับก่อนมาจะเป็นมาเป็นนะฮะก็คือขี่รถมา
อ่าครับ อ่า อ่า
ผ่านมา
ครับ
ก็ ก็นั่นแหละครับก็ก็นานอยู่ครับ
พาม
ใช่
อ่า
ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็คือถามว่าไงนะ
ถามว่ากว่าจะเป็นภูมิอาสามนี่ต้องผ่านอะไรมาบ้างกว่าจะพ่อแม่จะแบบว่า
คือเราต้องผ่านคนหลายใจมากี่คนอะไรอย่างเงี้ย
อนุมัติให้ซื้อ อ่า
อ๋อก็ผ่าน
อ๋อก็
คือต้องผ่านคนหลายใจมากี่คนน่ะ
ผ่านผ่าน ผ่านการยอมรับครับ ผ่านการยอมรับจากการที่ว่าเขาจะเอ่อ
ที่ว่าเขาทิ้งมึงไป
มันเหี้ยอะไรฮะ เอ่อผ่านการจากที่ว่าเขาต้องดูการขี่รถของเราใช่ครับใช่ครับไอ
ที่ว่าเขาไปมีคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
คลิปจะเสร็จไหมครับ
ปอนถอดถอดรองเท้าแล้วฟาดปากผมทีนึงดิ
คลิปจะเสร็จไหม
เนี่ยก็ก็ผ่านการแบบ ไงเรื่องตังค์ก็อย่างหนึ่งอ่ะ
ผ่านหลายอย่างยังวะฮะ
อ่า
อ่าครับ ตอนเรา
ก็ทำนองนี้นะ
แล้วตอนแรกที่พ่อแม่บอกว่าไม่ซื้อรู้สึกไงครับ
ก็เศร้าใจแหละครับแต่ก็ทำไงได้ครับชอบ
ใช่ครับเขาไม่ชอบเรา
แล้วทำไมพ่อแม่ถึงให้ซื้อได้อ่ะ อ่าอันนี้
เพราะว่าเงินครับ
อ๋อ
เพราะว่าเงินครับเงินผมครับผม
เพราะเงินซื้อทุกอย่างได้ยังไม่ความรัก
อันนี้เก็บตังค์คุณภูมิมีวิธีเก็บตังค์หรือยังไงครับ ทำยังไง
ไม่ใช่บาคาร่าแน่นอนครับ
โอ้โห
ไม่เหลือแล้ว
<laughs> ก็ไม่ใช่
ลงแดงลงน้ำเงินอะไรในเงี้ย
เอ้า
กลัวคลิปไม่ไปแล้วล่ะ
แล้วตอนนี้นะฮะเราก็จะมาถามว่าพี่ภูมิไอใช้เงินดาวเท่าไหร่ในการดาวหรือผ่อนกี่ปีกี่งวดนะฮะ
ผมดาวไป สามหมื่น
ดาวสามหมื่นผ่อน
ใช่ครับวางเงินดาวสามหมื่น
ผ่อนเดือนเท่าไหร่ครับ
สามพันหกครับ
กี่งวดฮะ
หกสิบงวด
โอ้ก็เจ็ดเจ็ดปี
ตอนนี้ก็จะ ห้าปี
เออห้าปี
นับเลขไงเนี่ย
<laughs> ตกเลขตกเลขอะ
ยังว่า ก็ก็ตอนนี้ก็จะครบปีหนึ่งฮะ
แล้วคาดว่าจะแบบจะผ่อนกี่ปีแล้วถึงจะอัพซีซีครับ
ก็คิดว่าน่าจะผ่อนหมดแล้วแล้วอัพซีซีเหรอ ก็ไม่รู้ครับก็ต้องดูสถานการณ์นะแต่ว่าไปแน่นอน
อ๋อไปไหน
ไปไหนก็ได้เรื่องของกูไปไหนก็ได้อย่าไปอยู่แค่เกินใจก็พอ
อย่าไปใกล้คนละ
กูว่าละ
นี่ครับ
นี่เราจะไปดูของแต่งเพิ่มเติมนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มมาไหมอ่ะ
ครับผม ก็หลังจาก Work รีวิวไปตอนนั้นก็
ชิวตอนนั้นชิวไม่มาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นตอนนั้นยังเป็นชิวเดิมอยู่
ชิว อ่ามีชิวอันดับแรกนะมีอะไรอีกไหมครับ
ตอนนี้ ชิวแล้วก็การแฮนด์ครับไหนวะ
การแทนของอะไรครับ
เอ่อ ของหาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม สั่งมาจากลาซาด้า
เท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยอ่ะ
อ๋อ
เอาแต่ คู่ฮะเป็นคู่
มีการ การเบรกกันคัดนะฮะ
จะได้ไม่โดดเดี่ยว
ต่อมามีอะไรเพิ่มไหม
แล้วก็ มีท้ายสั้นแต่งครับเปลี่ยนใหม่ฮะจากตอนนั้นเป็นพับพับไม่ได้เอ้ยพับได้ดิแต่ว่ามันไม่ใช่แม่เหล็กอะ
อ่าตอนนี้เป็น
แล้วก็ไฟเลี้ยวแต่งไฟ
แม่เหล็ก
พ่อเหล็ก
สองป้ายใช่ครับ
สสว่างไหมครับเปิดให้ดูหน่อยครับ
สว่างครับ
ตอนนี้พ่อเหล็กใช่ไหม
โอเคก็
ตอนกลางวันอ่ะไม่เท่าไหร่ฮะตอนกลางคืน
สว่างอยู่นะ
ครับ
อยู่นะครับก็ต่อไปนะครับ
ตั้งคืนทำไมวะ
สว่าง
สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับท่อนะครับท่อทรงอาคาพูปลายดาบนะ
พอครับผม ตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนทรงใหม่ฮะทรงเก่ามันลั่นเกิน
แล้วตรงไทย
ได้ข่าวว่ามีทรงหนึ่งไม่ใช่เหรอครับ
ฮะ
ได้ข่าวมีทรงหนึ่งไม่ใช่เหรอทรงช็อตตี้ครับ
ช็อตตี้ฮะอยู่ฝากไว้สภ.เมืองครับผม
โอ้โห
ไม่ได้ฝากหรอกครับเขาเอาไปเลยฮะไม่หวนคืนมา
อ๋อเออทำไมโดนยึดล่ะฮะ
ทำไมเข้าไปเลย
ก็กูโดนจับไง
ทำไมเข้าไปเลย
ฮะ
ผมถามเนี่ยผมถาม
ก็ก็คือแบบโดนตำรวจจับอะฮะท่อเสียงดังเกินวิ่งในเมืองตอนนั้นโดนแยกไฟแดง
เออ
อ๋อ
ครับผมตอนนั้นแหละ
เราควรยอมรับผิดใช่ไหม
ก็
ใช่
โหสวยอยู่นะ
ไม่ควรหนี
อือฮึ
ท่อนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เป็นงานไทยครับผมตัวนี้ไปอย่างเดียวสามพัน
สามพันนะฮะโอ้คอเดิมนะใช้คอของ
ครับผม
เอส ซี
ก็คอเดิมนะคอมันใส่ได้หมดฮะใส่ไปสองนิ้วได้หมดเลย
คอฟู อ๋อ
คอสี่สี่พัน
ใช่
อย่าตับอย่าจับนะครับขอโทษมันเดี๋ยวมันเป็นรอยนิ้ว
ก็เนี่ยฮะนอกนั้นก็มีแค่สปูนแต่งมีอะไรของเดิมมายังไม่ได้แต่งเยอะรถสายจอดครับ
ไม่มีอะ แล้วช่องพี่นี่ไม่อัปเดตอะไรเพิ่มเหรอครับ
กูไม่มีกล้องครับ
<laughs>
เอาง่ายๆฮะตอนตอนยืมเพื่อนก็ก็ยืมเพื่อนถ่ายตอนถ่าย
อ๋อ
ไม่เคยมีกล้องตัวเองสักที จนนะ
<laughs>
งานรถก็แต่งน้อยๆครับธรรมดาจน โอ้เบื้องหลังเลยคุณภาพอ่ะ
ใครก็ไม่รู้เนาะ
มันต้องซื้อของให้แฟนนั่นน่ะ
<laughs> แล้วตอนนี้ละฮะเราก็จะมาถามคำถามต่อไปครับพี่เคยอัด top speed ไหม
top speed ใส่ท่อไม่ใส่ท่อ
เอาแบบว่าก่อนสก่อนเออเดิมๆอยู่
ตอนยังเดิมๆเดิมๆไม่ได้สุดนะยังไม่สุดนะอาถามมันถ้าเดิมๆมันตัดร้อยเก้าเก้า
อ่า อืม
แต่อันนั้นวิ่งท่อเดิมร้อยแปดหกแต่พอท่อเนี้ยผมวิ่งร้อยเก้าสี่
อืม โหสุดอยู่นะ
ใช่แล้วผมก็กดนะมันยังไม่สุดอ่ะแต่แค่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่ารถมันยังใหม่ๆอยู่ก็ได้วิ่งดีถ้านานๆไปก็ไม่รู้ว่าจะถึงมันขึ้นง่ายหรือเปล่า
อ๋อ แล้วแบบว่า
เออแล้วไอ้เฮียนี่เฮียอะไรเนี่ย
พี่ สงสัยเขาอยากได้บ้างครับ
ซื้อต่อไหม เรื่องเงียบเลยเรื่องเงียบ
เป็นรถที่ผมใฝ่ฝันมานานเลยนะครับ
อ่า
ผมก็อยากได้มานานแล้วแหละพวกบิ๊กไบค์อ่ะ
ต่อไปอะไรต่อ
อันนี้ดีกว่า มีสาวซ้อนยังเคยมีสาวซ้อนไหมอ่าเอาง่ายๆอ่ะ
อะไรนะ
เคยมีสาวซ้อนไหม
เคยมีสาวซ้อนไหม
เออ
มีครับ
เฮ้ยกี่คนกี่คนเฮ้ย
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
น้ำ น้ำไม่ชวนน้ำไม่ชวน
คนเดียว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 
อ๋อ โอเคครับ อ่า ส่วนมากก็แบบว่า อาสามหน้าตาจะแบบว่าเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะเป็น
อาสามจะไป อาหนึ่งนะ
มามามา
จ้า ต่อ
ตอนนี้ก็แบบว่าเป็น All New อ๋อยามาฮ่า อาร์ สาม นะครับ
ตัวโฉมใหม่ล่าสุดครับ
โฉมใหม่ล่าสุดนะฮะ
ตัวนี้โฉมใหม่ล่าสุด
เคยคิดอยากลงสนามไหมครับ
เคยครับอยากลงครับใจจะขาด อยากลงนะเอาจริงๆผมอยากลงอยากแบบ
อ๋อ
ฝึกแบนโค้งอยากมีลูกเท่ๆในสนามครับไม่อยากมาหวดหวดในถนนมันอันตรายครับ
เย็ดเค อ่าผมก็อยากลงเหมือนกันครับแต่ผมไม่มีรถเฉยๆอ่า
นะฮะเดี๋ยวคุณเวิร์กก็มาเรื่อยๆฮะรอดูคุณเวิร์กเร็วๆนี้นะครับ
อ่า แซด เอ็กซ์ หก อาร์ เอ้ย
เฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ยหลุดพูดไม่ได้โอ้
สุดกว่าผมอีกอะ เดี๋ยวผมก็ต้องกระโดดอาวันหนีอะเนาะ
ใช่ครับ ตอนนี้รถคุณภูมิก็อยู่ในสภาพที่แบบว่ายังไม่ได้ล้างใช่ไหมครับ
ไม่ได้ล้างครับ ไม่ได้ล้างครับ
ตอนนี้แบบ รีวิวไปหมดแล้วนะดูคลิป คลิปแรกที่รีวิวของ อาร์ สาม ก็
ก็จะมีเยอะครับคุณเวิร์กรีวิวไปแต่ตอนนั้นมันเดิมๆใหม่ๆ
หมื่น ใช่ รีวิวมาเยอะ อันนี้ก็มาอัพของแต่งเพิ่มประมาณสองชิ้นสามชิ้นนะฮะ
เรื่องสองสามชิ้นนะ
อัพให้ดู
แล้วก็มี เดี๋ยวว่าจะมีแผนว่าครอบถังแล้ว
ครอบถัง
แล้วก็ ดูกระจก อันนี้กันรอยกันรอย quickshifter ฮะ
โอ้สุดเนาะ
แล้วก็จะเปลี่ยนลายครับผม
เอาไว้ให้แต่งเต็มกว่านี้แล้วค่อยมารีวิวใหม่นะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวให้มาคุณเวิร์กมารีวิว
ใช่ครับ
ตอนนี้ไม่เต็มฮะ
ใช่
ไอคนนั่งยืนไอคนที่นั่งข้างยืนข้างผมก็ไม่เต็มเหมือนกันครับ ตามนั้นแหละครับ
อ่าครับ อ่า ตอนนี้คุณภูมิอยู่เรียนชั้นไหนครับ
มห้าครับผม
อ๋อโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียน โรงเรียนชายล้วนชื่อดังห้ามส่งเสียงดังเดี๋ยวเจอตี
จัดไปครับผม
ของโคราชนะฮะโรงเรียนชายล้วน
<laughs> อันนี้เคยถามจริงไหมครับเคยแบบว่าขี่ช้าสุด
ช้าสุด
เออ
ขี่ช้าสุด
เออขี่แบบช้าสุดชิวๆอะไรเงี้ยครับ
โอ้ช้าสุดชิวๆสี่สิบห้าสิบห้า
อ๋อ
ชิวๆสบายสบาย เสียงเหมือนรถพี่จีจังเลยเนี่ยก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับ ไม่เยอะสักเท่าไหร่ เอาเสียงท่อไหม
ฟังนะฮะมา
เอาแค่ไม่เบิ้ลนะครับไม่เบิ้ล
เอาฟังรอบเดินเบาก็พอแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
อยู่ ก็พอๆนุ่มๆนะ
เสียวตำรวจนะฮะตำรวจอยู่ตรงนั้น
ตำรวจอยู่นู่นนะ
ตำรวจเข้ามาเหมือนเข้ามารอรับเสด็จหรืออะไรสักอย่างฮะผมเสียว
ใช่ครับตอนนี้ก็
ก็เลยอันนี้ฮะ
ท่อใหม่ๆก็ดูเข้ากันดีนะ
ใช่ครับ
อืม
ก็นุ่มๆฮะขี่สบายหูดีครับ
ใช่ครับแล้วก็แบบ
ขี่แบบ
ยังไงครับขี่แบบ
ไม่แบบ ไม่ยังไงอะ ไม่ลั่นอ่ะ ถ้า เอส ซี มันลั่น
ระหว่างท่อไปไหนคุณชอบมากที่สุด
พี่เจจริงด้วย
ยังไม่ทันอะไรเลยถ่ายคลิปอยู่
แล้วตัดมามาดีกว่า
เออ
อ่ะก็ มันแบบถ้าเอาจริงถ้าเขาไม่ผิดกฎหมายนะผมใส่
ครับ
เอส ซี นะผมชอบชอบความลั่นนะผมไม่ได้ชอบความเพราะ
ผมว่าเกรงใจ แบบว่า เอส ซี เอาไว้เราลงสนามดีไหมครับ แบบท่อแบบยื่นออกมาตูดนะ
โอ้ อ๋อใช่ฮะอันนั้นก็เป็นโปรเจกต์ไปอีกเรื่องหนึ่งนะ
นะครับแต่ตอนนี้มีคนมาแขกรับเชิญมาครับ
ใช่ฮะแขกรับเชิญนะ
ไว้แกจอดตรงนี้ไหม
ให้แกมาต่อตอนนี้เลย เชิญนะ พี่เจมานี่
เข้าได้เลยเหรอ
เข้าได้เลย
เข้าเลยเหรอ
เข้าได้เลย
เข้ามาเลยพี่
โอ้ยชิวโพดชิวโพด
โอ้ชิวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับพี่เจ
บอกแล้วว่าจะมาก็คือมา
ตรงนี้
แต่งตัวชิว
ตรงนี้ไหมล่ะพี่เอาผมช่วย
โอ้ยชิวโพดพี่
เฮียรถจะสอยตูด
โอ๊ย ใช่เมื่อกี้ ผมก็บอกพี่เจ๊ข้างหลัง
ตอนนี้ก็อยู่กับช่องอะไรครับ Racer อาร์ หก นะฮะ
โอ้โหมาแบบมาแบบพีคฮะรีวิวกันอยู่ดี
โคตรชิล ชิลมาก
ว่าไงครับผม
อันนี้ตอนนี้พี่เจมมาโผล่ Channel วาย แอล Racing อีกแล้ว
โอ้
อยากมาไง
อยากมา
ใช่ครับนี่ฮะอัดมาด้วย
เออ
ใช่ครับ
อัดหน้าไหมล่ะ
เอาวิ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ทำไมยูทูบเบอร์ดังฮะ
อุ้ยโทษครับ เกี้ยวกระดาษ
ชื่อดังฮะ
เขาเกี้ยวกระดาษมา
ขอโทษครับขอโทษปกติผมเป็นคนดีครับ
เกี่ยวกระดาษเกี่ยวกระดาษ เฮ้ย
เนี่ย
ดีไม่ห่างเหิน
ไม่ผวนนะฮะฉบับนี้
ห่างบ้างก็ได้นะพี่เดี๋ยวติดเยอะเดี๋ยวติดเยอะเดี๋ยวเป็นหนี้อ่ะ
วนอย่างเยอะ
ไม่ไม่ของมึงอ่ะไม่ซ้ำหน้าทุกวัน
ธรรมดา โอ้
เอ
เออ
อ
โอ้เยี่ยมปิดคลิป
อ่าแล้วฮะ
อะไรต่อเฮ้ยมึง
แล้วว่าจะล้างรถต้นไหน
โอ้นานนะคลิปมึงนี่
ใช่ใช่สิบสองนาทีอยู่เลย
สิบสองนาทีอยู่เลย
เออ
อะไรต่อเอา
ไอ้เหี้ยรถรถแถวมาลีแม่งก็จิ้ม
ปิดเลยไหมจะปิดเลยไหม
อ่าเป็นไงก็ได้
ตูดกูอย่างเดียวเลย
อ่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะก็
จะเป็นจริต
ฝากเฟซไอจี
อ่ะฝากมาได้อะอ่ะ
เฟซอภิวัตเพียซ้ายครับผมไอจี
ครับ
all star ภูมิ
เฮ้ยเข้ามาทำไม ไม่รู้
ครับมีอะไรอีกไหมครับมีเพจอะไรไหม
เขาเกี่ยวเลย
มีเท่านี้ก็ช่วงนี้ก็ขับขี่ปลอดภัยนะครับผม
ครับผมรถเยอะเนาะ
นี่ครับอย่ายกล้อเหมือนอา
เยอะ
สาม นะครับ
เฮ้ย
มันไม่ดีนะ
อย่าแซงผมนะ
ได้ได้ไม่แซง เดี๋ยวมันต่อย
<laughs> โอเคครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
นี่ไอปอนมึงว่าได้ไหมเอาผมเอาทำนองที่แบบ อย่างเงี้ยที่มองเห็นถนนอ่ะมึงอะมึงอะมองถนน